ประเทศกัมพูชา หรือแคนโบเดีย เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในส่วนใต้ของคาบสมุทรอินโดจีน อาณาเขตติดต่อกับประเทศไทย ลาว เวียดนาม และอ่าวไทย มีพื้นที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีเมืองหลวงชื่อ พนมเปญ กัมพูชามีประชากรประมาณ สิบห้า ล้านคน ประกอบด้วยชาวเขมรร้อยละเก้าสิบสี่ ชาวจีนร้อยละสี่ และอื่นๆอีกร้อยละสอง ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมากถึงร้อยละเก้าสิบห้า รองลงมาคือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ภาษาราชการคือภาษากัมพูชา นอกจากนั้นยังมีการใช้ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เวียดนาม ไทย และจีน กัมพูชามีระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำรัฐบาล ธงชาติของกัมพูชาเป็นภาพของปราสาทหินนครวัดสีขาว หมายถึงสันติภาพและศาสนา แถบสีแดงหมายถึงชาติ และแถบสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ วันชาติคือวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดอกไม้ประจำชาติคือดอกลำดวน เป็นดอกสีขาวเหลือง มีกลิ่นหอมช่วงเวลาค่ำ เนื่องจากกลิ่นที่หอมนี่เอง ในอดีตมักเปรียบดอกลำดวนกับผู้หญิงกัมพูชา ในด้านเศรษฐกิจ ประเทศกัมพูชาใช้สกุลเงินเรียล เมื่อเทียบกับเงินไทย หนึ่ง บาทไทยจะเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยสิบ เรียล ประเทศกัมพูชามีสินค้าส่งออกที่สำคัญ คือเสื้อผ้าสำเร็จรูป สิ่งทอ รองเท้า ปลาน้ำจืด ข้าว และยางพารา ส่วนสินค้านำเข้า คือน้ำมันปิโตรเลียม วัสดุก่อสร้าง เครื่องจักร ยานพาหนะ และเครื่องใช้ไฟฟ้า กัมพูชาเป็นประเทศที่มีแหล่งวัฒนธรรมอันเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์สืบทอดต่อกันมายาวนาน จึงมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง เช่น ปราสาทนครวัด หรืออังกอร์วัด ปราสาทนครธม หรืออังกอร์ธม ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ และสร้างรายได้ให้กับประเทศกัมพูชา